กูรูเตือนนะครับว่าปีหน้าเนี่ยวิกฤตน้ำมันจะยังคงตึงเครียดอยู่นะอาจจะพุ่งสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลหรือสูงเกือบถึงจุดสูงสุดเดิมก็ได้นะครับหลังจากจีนเนี่ยเริ่มที่จะเปิดเมืองภัยคุกคามยังคงหนักหน่วงขึ้นอยู่เกิดอะไรขึ้นรับมืออย่างไรเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้หรือว่าอยากสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของราคาน้ำมันที่ปีหน้าดูเหมือนจะยังตึงเครียดอยู่ต่อไปครับเดี๋ยวขอพูดถึงทิศทางกันนิดนึงก่อนนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีสงครามเรื่องของยูเครนรัสเซียถูกไหมทำให้ราคาน้ำมันดีดตัวไปสูงมากเลยซึ่งหลังจากราคาเนี่ยเคยร่วงไปติดลบด้วยนะครับหลังจากเกิดการล็อกดาวน์ต่างๆนาผู้คนไม่ค่อยสัญจรเครื่องบินไม่ค่อยบินไม่ค่อยวิ่งทำให้ราคาน้ำมันร่วงหนักเลยนะฮะแล้วก็ค่อนข้างเปิดกลับมาดีดกันครั้งใหม่สงครามยูเครนยิ่งไปกันใหญ่จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะครับน้ำมันเนี่ยดูเหมือนที่จะลดลงไปประมาณหนึ่งแล้วนะเนื่องจากสถานการณ์หน้าเศรษฐกิจเนี่ยเริ่มชะลอตัวนะครับ recession เกิดขึ้นแต่แต่ต้องบอกแล้วปีหน้าเนี่ยยังคงคลุกรุ่นอยู่นะครับน้ำมันมีโอกาสที่จะดีดตัวกลับมาแรงโดยสูงถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดอลลาร์ต่อบาร์เรลได้เลยซึ่งก่อนนั้นเนี่ยประเทศยุโรปเป็นประเทศที่กระทบอย่างหนักนะครับเรื่องของตัวก๊าซธรรมชาติ แอล เอ็น จี นะเพราะว่าแพงกว่าชาวบ้านไปกว่าห้าเท่าหลายอุตสาหกรรมเนี่ยจำเป็นต้องหยุดการผลิตเลยนะครับเพราะว่าแก๊สที่มีน้อยเนี่ยจำเป็นต้องให้ทางครัวเรือนหรือว่าประชาชนเนี่ยได้ใช้ก่อนนะครับรวมถึงราคาที่สูงเนี่ยต้นทุนโรงงานก็รับไม่ค่อยจะไหวแต่ช่วงปลายปีเนี่ยดูเหมือนความกดดันจะเริ่มลดลงไปนะครับเนื่องจากการที่ยุโรปนะครับสามารถที่จะเติมแก๊สธรรมชาติเนี่ยเข้าคลังได้เกือบเต็มแล้วฮะคือปกติเนี่ยก็จะมีการกักตุนแก๊สเอาไว้เพื่อจะใช้ในช่วงหน้าหนาวถูกไหมครับตอนนี้เต็มสต็อกครับทำให้แก๊ส แอล พี จี เนี่ยราคาก็ค่อยๆลดลงไปนะรวมถึงราคาราคาน้ำมันเนี่ยก็ลดลงไปด้วยเหลือประมาณแปดสิบดอลลาร์สหรัฐต่อหนึ่งบาร์เรลนะครับแต่คำถามคือทำไมปีหน้าถึงมารุนแรงนะเอาอันดับแรกก่อนเลยว่ามาตรการการหยุดการซื้อแก๊สจากรัสเซียเนี่ยปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่จริงจังแล้วนะครับก็คืองดซื้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งปีนี้ยังคงครึ่งๆกลางๆอยู่นะครับมีการผ่อนปลนอยู่ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยยังไม่วิกฤตเท่าไหร่และการที่ยุโรปเนี่ยครับเก็บแก๊สได้เต็มในช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็มาจากเพราะว่ารัสเซียนั่นแหละครับดังนั้นเนี่ยช่วงอ่อนไหวที่แท้จริงแล้วนั่นคือฤดูหนาวในปีหน้านั่นเองนะครับเพราะว่าจะไม่มีแก๊สของรัสเซียมาแล้วและ อี ยู เนี่ยหรือยุโรปเนี่ยอาจจะไม่โชคดีเหมือนปีนี้นะครับซึ่งล่าสุดนะครับตัว อี ไอ เอ นะซึ่งเป็นสำนักงานระหว่างประเทศด้านพลังงานนะครับออกมาแสดงความกังวลด้วยว่าหากรัสเซียเนี่ยหยุดส่งออกก๊าซให้ยุโรปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับรวมถึง demand นะของแก๊สธรรมชาติในจีนเนี่ยเพิ่มเติบโตขึ้นด้วยจะให้ความขาดแคลนเนี่ยช่องว่างตรงนี้จะขยาย gap ขึ้นไปครับลองนึกภาพเล่นๆนะครับแก๊สจากรัสเซียก็ไม่มีแถมจีนยังไม่แย่งซื้ออีกอะฮะซึ่งช่องตรงนี้เนี่ยประมาณ ยี่สิบเจ็ด billion cubic meter เลยนะครับดังนั้นหากบอกว่าวิกฤตเรื่องของยุโรปเนี่ยจบแล้วความจริงเนี่ยยังไม่ใช่ครับต้องรออีกประมาณ สิบสองถึงสิบแปด เดือนข้างหน้าอีกอย่างนึงครับตัวแปรสำคัญจริงๆเนี่ยก็คือเรื่องของจีนนั่นเองคือในปีนี้นะจีนต้องยอมรับว่าเขาล็อกดาวน์ค่อนข้างเยอะนะครับปิดเมืองกันไปเยอะเลยทำให้มี demand เรื่องของ แอล เอ็น จี เนี่ย ค่อนข้างต่ำกว่าความเป็นจริงนะแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับหรือว่าปีหน้าเนี่ยจีนมีการผ่อนคลายแล้วก็เปิดเมืองกันมากขึ้นซึ่งทางรองประธานจาก เอส แอนด์ พี Global นะครับได้ออกมาบอกด้วยว่าถ้าปีหน้าเนี่ยนะจีนเนี่ยไม่ได้เปิดเมืองนะครับน้ำมันดิบจะอยู่ประมาณ เก้าสิบ เหรียญแต่ถ้าจีนเปิดเมืองเนี่ยนะจะไปอยู่ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เหรียญครับก็เรียกว่าสูงเท่าจุดสูงสุดของปีนี้เลยครับดังนั้นหากดูปัจจัยโดยคร่าวๆนะครับหนึ่งก็คือการที่ยุโรปเนี่ยคว่ำบาตรรัสเซียมากขึ้นนะมีการจำกัดราคารัสเซียนะครับซึ่งมาตรการตรงนี้จะผลักดันทำให้การซื้อขายน้ำมันเนี่ยจะหาได้ยากขึ้นน้ำมันจะขาดแคลนยิ่งขึ้นส่งผลให้เป็นบวกกับราคาน้ำมันที่เติบโตขึ้นนั่นเองนะครับสองนะครับเรื่องของจีนที่เริ่มเปิดเมืองเข้ามาการบริโภคก๊าซจะเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาล และข้อสามเนี่ยนะครับเรื่องของอเมริกาเนี่ยกำลังจะเก็บน้ำมันเข้าคลังสำรองเพิ่มมากขึ้นด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพวกเขาทำการปล่อยน้ำมันสำรองออกมาราวๆหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาร์เรลนะครับทำให้น้ำมันของเขาเนี่ยหายล่อยหลอไปมากสุดในประวัติศาสตร์เลยแต่รอบนี้เนี่ยอเมริกาทำการเก็บน้ำมันเข้าคลังสำรองเพิ่มขึ้นด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่ง demand ที่มากมายอีกทั้งนะครับในกลุ่มของ OPEC Plus เนี่ยที่เป็นกลุ่มในการควบคุมราคาน้ำมันยังมีท่าทีที่จะลดกำลังการผลิตน้ำมันครั้งใหญ่ที่สุดในรอบสองปีอีกด้วยนั่นก็หมายความว่า demand ที่มหาศาลขนาดนี้นะครับแต่การผลิตเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะฮะอันนี้คือความน่ากังวลในปีหน้าว่าน้ำมันอาจจะราคาพุ่งได้สูงต่อจากนี้ครับคำถามคือในฝั่งของยุโรปจะต้องไปพึ่งพาพลังงานจากด้านไหนบ้างล่ะเพราะรัสเซียที่เป็นเหมือนพันธมิตรการพลังงานอย่างช้านานเนี่ยก็ต้องถูกตัดแล้วนะครับก็ต้องเล่ไปหาฝั่งของสหรัฐอเมริกาซึ่งสหรัฐเนี่ยเขาก็เป็นมิตรแท้ใจดีอยู่แล้วนะครับก็เตรียมการจัดหาก๊าซธรรมชาติเพิ่มถึง หนึ่งจุดห้า หมื่นล้านลูกบาศก์เมตรนะในราคามิตรสหายนั่นเองครับและอีกแหล่งก๊าซธรรมชาติสำคัญอันนึงก็คือตัวของกาตาร์นั่นเองที่ทางยุโรปเนี่ยอาจจะต้องไปพึ่งพาแก๊สฝั่งนั้นหรือเปล่าพอพูดถึงแก๊สธรรมชาติเนี่ยนะครับการกระจายตัวของแก๊สเนี่ยไม่ได้มีมากเหมือนน้ำมันนะฮะในฝั่งน้ำมันเรารู้สึกว่าเฮ้ยในฝั่งของซาอุดิอาระเบียนะตะวันออกกลางนั้นรัสเซียมีน้ำมันเยอะถูกไหมครับแต่แก๊สเนี่ยกระจุกตัวยิ่งกว่าน้ำมันอีกมีแค่ทางรัสเซียกาตาร์อิหร่านซึ่งต้องบอกนะว่าแก๊สกาตาร์เนี่ยคนที่ซื้อหลักๆก็ได้แก่จีนอยู่แล้วนะครับเป็นที่พึ่งพาพลังงานสำคัญของจีนเลยทีเดียวจากการรายงานล่าสุดนะครับสองชาตินี้ได้ทำสัญญาซื้อขายน้ำมันกันระยะยาวด้วยนะข้อตกลงยาวนานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเลยนะครับดังนั้นหมายความว่าถ้ายุโรปเนี่ยจะหาแก๊สธรรมชาติทางเลือกเนี่ยทางอื่นเนี่ยคำถามคือกาตาร์เนี่ยนะครับเขามีโควต้าอยู่แล้วไงเขามีคนซื้ออยู่แล้วไม่ใช่แก๊สเขาเหลือนะครับจีนเขาจองเซ็นสัญญาไปเรียบร้อย ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยแล้วยุโรปจะไปเอาแก๊สจากไหนล่ะครับรัสเซียก็ไม่ได้ให้ซึ่งปีหน้าต้องติดตามนะว่าเขาเนี่ยนะครับจะต้องขึ้นราคามากเท่าไหร่ที่จะเอาน้ำมันกลับมาเอาแก๊สกลับมาซึ่งจะจบสวยหรือไม่สวยเนี่ยก็คอยดูกันนะครับแต่ต้องยอมรับว่ายุโรปช่วงนี้เนี่ยกระอักกระอ่วนจริงๆนะฮะเรื่องของเงินเฟ้อก็สูงอยู่แล้วราคาน้ำมันที่ลงมาเนี่ยก็นึกว่าจะผ่อนโล่งใจกันได้แต่ถ้าปีหน้ายังหนักอยู่เนี่ยนะครับอย่าลืมว่าดอกเบี้ยยังคงที่จะลดต้นคอสูงขึ้นไปอีกถ้าเงินเฟ้อไม่ลงนะฮะซึ่งลงยากแน่ๆนะสองคือดอกเบี้ยก็ขึ้นไปแล้วน้ำมันยังมาด้วยเนี่ยนะครับยุโรปจะมีหลายประเทศที่เข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างแน่นอนและเพื่อนๆเนี่ยคิดเห็นว่ายังไงบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะฮะและขอลาหนึ่งวินาทีกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้านซับไปเลยครับ สำหรับเพื่อนคนไหนอยากฟังความรู้เพิ่มเติมเป็น premium content นะครับผมมี research บทสรุปจาก research ดังๆมากมายนะมาสรุปมาเล่าให้ฟังในห้องเรียนวงในนะครับก็เรียกว่าจะประหยัดเวลาสำหรับนักลงทุนคนไหนที่ต้องการความรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเยอะๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าประหยัดเวลาแล้วเห็นภาพรวมได้ค่อนข้างชัดเจนเกาะติดโลกไปได้อย่างเร็วไวและก็แม่นยำมากๆครับซึ่งคนนี้ก็ควบคุมไปถึงคริปโตเคอเรนซีนะครับสินค้าโภคภัณฑ์ทองคำน้ำมันหุ้น tech พันธบัตรรัฐบาลแล้วก็เรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจอีกด้วยก็เจอทุกคนในห้องเรียนวงในนะครับขอบคุณทุกคนนะมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างในคลิปได้พูดถึงราคาน้ำมันนะครับที่ก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะค่อยๆผ่อนคลายไปแต่ว่าปีหน้าเนี่ยยังคงตึงเครียดนะกูรูออกมาบอกเลยว่าอาจจะขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ต่อบาร์เรลด้วยก็ตามครับหากย้อนไปประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็คือเกิดโควิดทำให้ทั้งโลกเนี่ยทำการล็อกดาวน์นะราคาน้ำมันร่วงไปถึงกระติดลบนะครับแต่ว่าพอเปิดเมืองเข้ามาเนี่ยนะฮะและรวมถึงเกิดสงครามยูเครนรัสเซียด้วยทำให้ราคาน้ำมันเนี่ยพุ่งสูงไปแตะเพดานสูงสุดในรอบหลายสิบปีเลยที่หนักสุดก็คือทางยุโรปนะครับที่ตัดขาดรัสเซียโดยสิ้นเชิงแล้วก็พึ่งพาน้ำมันพึ่งพาแก๊สจากรัสเซียค่อนข้างจะต้องหาน้ำมันทางเลือกที่อื่นแก๊สทางเลือกที่อื่นทำให้ราคาพวกเขาสูงถึงห้าเท่าผู้คนเกิดสภาวะเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ค่าครองชีพที่สูงมากๆแต่ต้องบอกว่าการซื้อน้ำมันรัสเซียหรือก๊าซธรรมชาติรัสเซียยังคงผ่อนปลนในปีนี้นะครับยังไม่ได้แบบว่าฟันฉับซะทีเดียวแต่ปีหน้าเนี่ยจะฟันฉับแล้วก็คือห้ามซื้อ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเหตุการณ์ในปีนี้นะครับยังถือว่ายังไม่ใช่วิกฤตที่แท้จริงแต่ประมาณสิบสองเดือนหรือยี่สิบสี่เดือนข้างหน้านะครับจะเป็นสิ่งที่ชี้ขาดว่ายุโรปจะอยู่รอดได้ไหมในหน้าหนาวครั้งหน้าที่ไม่มีแก๊สของรัสเซียรวมถึงสงครามเนี่ยดูเหมือนไม่มีท่าทีที่จะคลี่คลายไปได้เร็ววันเลยนะครับยังคงตึงเครียดอยู่ดังนั้นราคาน้ำมันเนี่ยยังคงสูงจากนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับรวมถึงกลุ่ม โอเปก พลัส เนี่ยที่ดูเหมือนจะไม่มีท่าทีที่จะเพิ่มกำลังการผลิตเลยมีแต่ลดการผลิตนะครับทำให้น้ำมันยิ่งขาดแคลนเข้าไปเรื่อยๆและอีกอันนึงครับก็คือจีนครับในปีนี้เนี่ยจีนเนี่ยทำการปิดเมืองแล้วก็ล็อกดาวน์อยู่นะครับทำให้การบริโภคน้ำมันยังคงน้อยอยู่นะหมายความว่ายักษ์หลับอย่างจีนเนี่ยยังไม่ได้ออกมาโลดแล่นเลยนะครับถ้าปีหน้าจีนเปิดเมืองแล้วจะมีน้ำมันอีกมหาศาลที่เข้ามาเพิ่มขึ้นและนี่เป็นนับเรื่องของเคสที่อเมริกาทำการดูดน้ำมันนะครับเข้าคลังสำรองเพิ่มด้วยนะซึ่งก่อนหน้านี้ช่วงที่น้ำมันราคาแพงเนี่ยเขาได้ทำการปล่อยน้ำมันออกมากว่าหนึ่งร้อยแปดสิบล้านบาร์เรลนะครับอันนั้นเนี่ย demand จากทางอเมริกาก็ดูดเข้าไปจีนก็บริโภคมาใหม่นะครับรัสเซียก็จะไม่ได้ค้าขายกับยุโรปและเรื่องแก๊สเนี่ยถามว่ายุโรปจะเอาแก๊สมาจากไหนก็ต้องเป็นพี่ใหญ่อเมริกาถูกไหมฮะแต่ว่าราคาเนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะครับอีกอันนี้คือตัวกาตาร์แต่ว่ากาตาร์เนี่ยนะครับรู้ไหมว่าทำสัญญาซื้อขายระยะกับทางจีนไปกว่ายี่สิบเจ็ดปีไปที่เรียบร้อยไปแล้วดังนั้นยุโรปจะไปหาแหล่งก๊าซธรรมชาติใหม่เนี่ยแต่ว่าแหล่งก๊าซนั้นๆก็มีโควต้าของคนอื่นเขาซื้ออยู่แล้วเนี่ยนะครับคำถามคือก็ต้องแย่งชิงกันอย่างมหาศาลและราคาอาจจะไปไกลกว่านี้ก็เป็นไปได้ฉันก็ได้ติดตามตอนต่อไปว่าจะเกิดอะไรขึ้นด้วยนะครับขอบคุณที่คุณได้ฟังจนจบนะเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.